ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนละเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิวัดโพธารามเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไร หัวใจ สะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลัง มาตื้อน้องนางควันยืนพี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีหลานใหม่เดียวนี้ partner ที่รักอย่าเพิ่งรีบผลักไมตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้มีดีไม่แหกตา ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ ไหน น้องลองแต่งงานดูก็ได้เพื่อให้หายกังวล อยากแชร์ความทรงจำอยากตอกย้ำให้เจ้าสั่งอายคงเหลือแค่ทางสุดท้ายโห คือโพสต์บนไทม์ไลน์อายว่า
และคนที่จะเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศ คนที่ ห้า ก็คืออาร์ต อัศนัยครับ แสดงความดีใจกับอาร์ตด้วย วันนี้ความดีใจของอาร์ตมันมีมากแค่ไหนครับ
ขอบคุณครับที่ ที่ยังเห็นว่า ว่าอาร์ต มีอะไรที่จะไป ไปสู้ต่อ เพิ่งรู้ครับว่าวันนี้ว่าตัวเอง มีดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ รู้ว่าเอ้ยเราเราสู้มาตลอด ยี่สิบสี่ ปีอาร์ตอาร์ตเดินแบบ ผิดพลาดมาตลอดเลยครับ แล้วก็ ตอนนี้ผม ดีใจครับ อาร์ตได้รับโอกาสนั้น อาร์ตก็ จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ขอบคุณครับที่ เห็นคุณค่าในตัวอาร์ตครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกับอาร์ตอัศนัยครับผม
ห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวย สวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง ให้ฟังแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากฟังต้องติดตามรายการลูกทุ่งไอดอลนะครับ ช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกวันเสาร์ครับ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที และห้ามพลาดนะครับ แล้วเจอกันครับ